สวยปะล่ะ ปัดก่อนเดี๋ยวออนเอง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาให้แม่กับน้องแต่งหน้า จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
พี่ครับผมมา น่ารักจริงๆแม่เนี่ย โอ้โหหล่อเลยวะ อ้วนใช่ไหม กันที่รองพื้นก่อนก็ได้ แม่ระวังเตะสายใหม่
ล้างค่ะ
โอ้โหแต่เลย
ครีมบำรุง
คิดบำรุงก่อนด้วย
ใช่
สงสัยแม่อยากได้ลูกสาวอะทุกคน เราจะสวยไหมวะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งตอบ เฉดเหรอเอาไว้ทาจมูกเหรอ
ไม่ใช่ รองพื้น <laughs> มา
ก็มันเหมือนที่เขาแบบไฮไลท์จมูกเลยมันอันเดียวกันปะ
ไม่ใช่
แม่ไม่เอาออกนะ
เอาสวยไง
โอ้โหความสวย มันไม่มีเบอร์อื่นอ่ะ
เดี๋ยวสินี่เป็นรองพื้นเฉยๆ รองพื้นมันก็ต้องขาวกว่าหน้าจริงดิ
ทุกคนดูหน้าดิ อันนี้คืออะไรน่ะแป๊บนึงเพิ่ง อันนี้คือที่ปัดแก้ม
ไม่ใช่
โชว์โชว์กล้องโชว์กล้อง คือที่ปัดแก้ม เอ้า
แป้ง
มาแกะฮะ ผิดอีกแล้ว มัน ถูกสีแล้ว เราทายผิดอีกแล้วทุกคน กระปุกมันเหมือนที่ปัดแก้มเลยว่ะ
อันนี้คือแป้งดินน้ำมัน
ทำไมมันเหมือนกันทุกอย่างเลยวะ
ยังไม่ได้ลง
อันนี้อะไรแป๊บนึงขอทายก่อน มันต้องเป็น ม อันเนี้ยเอาสีเนี้ย ปัดแก้ม
อืม ผิด
อ้าว
ทาตา หมดเลย อันนี้เขียนคิ้วก่อน
เอ้าตาสีชมพูมีด้วยเหรอ
มีดิ คิ้วก่อน
โอ้คิ้วหนาขนาดนี้น้องเห็นอีกเหรอ
คิ้วไม่ต้องเขียนเลย
โอ้คิ้วหนาแล้วไม่ต้องหรอก
ปัดแก้ม
แม่เอาไอเนี้ยที่มันปัดปัดคิ้วที่ให้คิ้วมัน อุยอุยอ่ะ
มีมี อันนี้
ปัดแก้มใครๆก็รู้
โอเค ถูกต้อง
เราก็ไม่โดนเลย เอ้า ผิดกติกาแล้วเนี่ยคุณตุ๊ก
เดี๋ยวคุณจะรู้ว่า หน้าคุณจะซอฟต์ลง
คุณวันดีคุณผิดกติกาแล้วเนี่ย
หน้าคุณจะซอฟต์ลง
เขามีคอนเซปต์ด้วยนะแม่
ทำไม
ปัดก่อนเดี๋ยวออนเอง สวยปะล่ะ ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาว สะใจเธอแล้วใช่ไหม เฮ้ยแต่โดนโดนแสงโคตรสวยอะ
สวยดิ
ถ้าเรามาดูกล้องดิ โดนแสงอะ สวยปะ ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการแต่งของแม่เดี๋ยวต่อไปเราจะให้น้องสาวแต่งแต่น้องสาวน่าจะเป็นโทนแบบเบาๆเพราะว่ามันกลัวหน้าลอย อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ไปแต่งของแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโพสท่าหนึ่งท่า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ต่อไปเดี๋ยวจะแต่งของน้อง ก็สวัสดีครับทุกคน ต่อไปเราจะให้
เออเห็นหมดแล้
น้องสาวของเราแต่งหน้าให้เรา
ว
มาเริ่ม
เราจะเริ่มที่เอาลืมหยิบไอ้นี่มาออกมาจะเลยสิ
ไปเอามาไปเอามาไปเอามา เมื่อกี้เราให้แม่แต่งไปแล้วก่อนจะล้างออกโอ้โหแม่เล่นซะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันระหว่างน้องสาว กับแม่
อ้าวเทียบ
ว่าของคนไหนจะดีกว่ากันนะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าถึง หนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่ผมจะตัดทรงผมนี้ นี่ โคตรเท่บอกเลยทรงผมพี่บี้เดอะสกา เรามีเป้าหมายแล้วว่าเราต้องทำให้ได้ทุกคน นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
น้องลงลงลง
ทาลิปมันก่อน เพื่อปากที่ชมพูหน้าจุบ เลียทำไมอ่ะ อ่าทาลิปมัน ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ เราควรทาลิปมันค่ะ เพื่อให้มันปากไม่ตกร่องเวลาเราทาลิปตอนที่หลัง เสร็จแล้วก็
อย่าไปเชื่อมันทุกคน
เชื่อค่ะ หนูเป็น beauty blogger คนต่อไปค่ะ เราก็จะใช้อันนี้
ของเรานั่นแหละ
ใช่ไง เป็นครีมบำรุง เราก็จะบำรุงหน้าไปก่อน เพราะว่าหน้ามันสรากกระด้าง
โอ้โหหน้าเราเนียนกว่าเธออีก
อืม ชึบวิลูปีมันนอนอยู่ข้างล่าง นี่เราก็จะทาไป ให้หน้ามันชุ่มชื้น เวลาเราแต่งมันจะได้ไม่แห้ง
โอ้โหรอเลย อยากอยาก
เอ้ยอย่าเปิดเพลงสิ ประมาณนี้ คือตรงคอเขาก็จะแห้งๆอะค่ะ ผู้ชายคนนี้เวลาเขาทาครีมเขาไม่ทาคอ
ไข่นะ อ่า โอ้
เมมเมมปากเมมปากปึ๊บ อ่า เราก็จะรอให้มันแห้ง จะรอให้มันแห้งก่อน
แห้งแล้ว
วันนี้นะคะเราจะไม่ใช้รองพื้น เพราะว่าผู้ชายเนี่ย เวลาทารองพื้นมันจะดูออกค่ะ วันนี้เราจะมาแบบ natural นะคะ natural ก็คือธรรมชาติ เป็นลุคธรรมชาติ เราจะใช้ ดี ดี ใช้รองพื้น แต่เราจะสนับสนุนโดย ดี ดี ครีมพีชค่ะ ใช่แล้ว
เรามีสปอนเซอร์เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ สปอนเซอร์ by ตัวเองนะคะ อันนี้ดีมากทุกคน
โอเคลุย
โอเค เราก็จะทาตัวนี้ ถ้าใครมีครีมกันแดดก็คือทาครีมกันแดดได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็มีครีมกันแดดให้ในตัวด้วย ก็จะแต้ม
อันนี้คืออ่ะแต่งของน้องคือมันผู้ชายแต่งหน้าเลยนะ
เมมเมมค่ะ
คืออย่าไปคิดว่าคนอื่นมันจะมองว่าเราเป็นตุ๊ดเราเป็นอะไร
ใช่ คือเราสามารถทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้ มันแค่เพิ่มความมั่นใจของเรา
เดี๋ยวนี้คุณอย่าไปปิดกั้นเรื่องพวกเนี้ย
อย่าไปสนใจคำนินทาค่ะ
ใช่ ตัวเราก็คือตัวเรา
อ่ะ เมมเมมเสร็จแล้ว แล้วเราก็หันหน้าเข้าแสง ชึบ คือ natural นะคะ อันนี้คือแต่งได้จริงๆนะ ไม่แบบไม่ไม่อวยไม่อะไรเลย เครื่องสำอางราคาย่อมเยาค่ะ ดีค่ะ perfect ค่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง hiyean ด้วยนะ
Subscribe เย้ ขอบคุณค่ะ
ใครชอบแบบไหนก็เม้นบอกกันได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย